ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือน
สีตุน
ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ทำงานก่อนไปรอแบบ คือสามารถรับชมได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและและราศีเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานชาวราศีตุลนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้าง อืม เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ก็มีความสุขร่วมกันนะ จริงๆแล้วอะ ต่อให้สถานการณ์ในเวลานี้มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเนาะ คุณอาจจะรอความชัดเจนอยู่ก็ได้ มีคนที่รอความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่าคุณทั้งคู่อะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะอืม เป็นความรักที่ไปเรื่อยๆแหละ มัน มันก็มีความสุขดีนะ แค่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเจอกันผ่านการเดินทาง การท่องเที่ยวได้นะคะ อืม มีคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะ แล้วก็คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง หรือว่าอยู่ห่างไกลกันได้นะคะ ชาววันจันทร์ขึ้นมาเนาะ แล้วก็พลังงานของธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวราศีตุลเหมือนกันก็ได้นะ มาดูกันว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลนะคะ ขออภัยนะคะ มือไม้อ่อนนะคะ เป็นอะไรเอ่ย <laughs> มาค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ นกมองว่า โอ้ เป็นอะไรกัน ไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ เอ่อ อาจจะไม่ได้คุยกันเนาะ เพราะว่านกเห็นไพ่ใบนี้ขึ้นมา เหมือนเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณปิดกั้นเขาไหม คุณเงียบ คุณนิ่ง เหมือนคุณจะตัดเขาไหม อะไรอย่างเงี้ย มันมีพลังงานของการที่ต่างคนต่างไม่ยอมกันเกิดขึ้นนะคะ เขาคนนี้ยัง ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้เขา เขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ็บปวดจากการกระทำของตัวเองก็ได้นะคะ อืม แต่ณเวลานี้นกมองว่าเขาอะยังรักคุณนะคะ รอเวลาที่จะได้กลับมาเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ อืม เดี๋ยวขอขยายไพ่แฮงแมนหน่อยนะคะ คุณยังรักกันน่ะ คุณทั้งคู่รักกันนะ อืมเขายังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญ อยากมาเจอคุณค่ะ เขาคิดถึงการที่จะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะ นกมองว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ห่างจากคุณไป เงียบจากคุณไปนะคะ หรือบางคนเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ในลักษณะของ ความไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่ได้เกิดความชัดเจนใดๆ แล้วตัวเขาเองเนี่ย น่าจะมีความลังเลเนาะ ไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่อย่างใดที่ผ่านมานะ แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหน นกมองว่าคนคนนี้จริงๆเขารักคุณนะ รักคุณแล้วก็ เขาไม่มีใครหรอก คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ อ่า เขาน่าจะมีตัวเลือกแหละ นะ คนคุย คนเข้ามาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย โอกาสเข้ามาในชีวิตของเขาก็ มีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่นกมองว่า เขาอะมีแต่คุณ นะ ในใจเขาอะคำตอบก็เป็นคุณเท่านั้นน่ะ ต่อให้คุณไม่ได้คุยกันในเวลานี้นะคะ นกมองว่าเขายังรู้สึกกับคุณมากๆ แล้วยิ่งคุณไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ เอ่อ ติดต่อสื่อสารกันเนี่ย นกมองว่าความรู้สึกของเขาชัดเจนเลยแหละว่าคุณสำคัญแล้วก็มีอิทธิพลต่อใจเขามาก ในเวลานี้มีแต่ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นหรือว่าความเสียใจที่เกิดขึ้นฝั่งเขานะคะ ที่นกเห็นนะ อืม มาดูซิว่าแล้วตัวของ ราศีตุลเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณล่ะคะ คุณก็คิดถึงเขานะ คุณเป็นรักต่างวัยได้นะคะ มีชาววันอาทิตย์ ชาว ธาตุดิน เนาะ คุณก็เจ็บอะ มีชาวธนูด้วย คุณก็เจ็บปวดเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ อ่า บางท่านบางคนเป็น ในลักษณะของรักสาบเศร้านะคะ ขึ้นไพ่สามดาบนะ แต่บางทีก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีบุคคลที่สามเนาะ ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้เสียใจกันเนาะ คุณก็ยังส่องเขาดูเขานะคะ คุณอยากจะตัดใจ คุณอยากจะจบกับเขานะ แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่อะ คุณ อืม คือนกรู้สึกว่าเขายังมีอิทธิพลต่อใจคุณเช่นกันนะคะ แล้ว คือคุณอยากจะตัดจบให้มันแบบเจ็บแล้วก็จบไปเลยอะไรแบบเนี้ย แต่อีกใจหนึ่งคุณก็รอนะคะ แล้วมีใครเข้ามาในช่วงนี้คุณก็ ไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ นกมองว่าคุณยังไม่ได้ปล่อย ความสัมพันธ์นี้ อืม ยังไม่ได้ปล่อยออกจากใจนะคะ ยังมีเยื่อใย ยังมีความรู้สึก แอบรออยู่อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขา เขาจะทำยังไงบ้างเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาจะทำยังไงคะ หนึ่งถ้วยเนาะ The Empress จริงๆเนาะ เขารักคุณแหละ เขาคงหาวิธีการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ที่นกเห็นก็คือเขาจะไม่ปล่อยคุณไป เขาจะไม่ยอมเสียคุณไปแน่ๆนะ ไพ่แปดถ้วยขึ้นมา ถ้าคุณจะไปเขาจะไม่ยอมนะคะ คนคนนี้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ คุณเป็นคนสำคัญ เป็นความสุข เป็นคนที่เขารักที่สุด อืม ประมาณนั้นนะ แล้วตอนนี้อาจจะนึกได้แล้วแหละ อาจจะนึกได้คิดได้นะคะ ว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหน อืม ก็มองว่าคงอยู่ไม่ไหวอะ จะตัดสินใจที่จะติดต่อมานะคะ ถ้าเกิดช่วงเวลานี้คุณเป็นช่วงเวลาที่คุณ เงียบนิ่งกันไปนะคะ ก็คือ เอ่อ ตัวเขาเองเนี่ยจะตัดสินใจที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย เขาเนี่ยอยากจะนะ กลับเข้ามาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้มากๆเนาะ อืม ประมาณนั้นน่ะ เขาคิดถึงคุณน่ะค่ะ เนาะ เขาอาจจะมีใครเข้ามามากมายจริงๆแหละ แต่ใจเขาอยู่ที่คุณ เขาอยากได้รับโอกาสจากคุณมากๆนะคะ ใน ในเวลานี้ อืม นกมองว่า action ของเขาคือการเข้าหาคุณนะคะ ไพ่ตื่นรู้ขึ้นมาเนาะ ไพ่ตื่นรู้ ไพ่ของการที่เขาได้รู้จิตรู้ใจของตัวเองนะคะ ได้ชัดเจนในใจแล้วว่า รู้สึกยังไง เขาก็ต้อง action แล้วแหละนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว นกมองว่าความรักของคุณกำลังจะเกิดการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ความอดทนของคุณนะคะ สิ่งที่คุณแบบ นกว่าคุณน่ะแอบคิดเยอะนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ แอบคิดเยอะ แอบแบบ อืม จะยังไงดี ไปต่อดีไหม อะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์เหมือนจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ ความอดทนที่คุณ อดทนมาตลอดนะ เหมือนกับว่าความรักครั้งเนี้ยกำลังจะชัดเจนขึ้นนะคะ คำถามที่เกิดขึ้นในใจคุณจะไปต่อดีไหม หรือพอแค่นี้ความอึดอัดแรงกดดันใดๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ใน ในความรู้สึกคุณนะ เนี่ยทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น นกมองว่าเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วแหละ คือเขาคงอยากที่จะ สิ้นสุดอยู่ที่คุณจบหยุดอยู่ที่คุณแล้วอะ ไม่ ไม่ต้องการใครอีกแล้วอะนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มเนาะ มาดูแนวโน้มนะคะ วันนี้ วันนี้เด็กๆอยู่บ้านนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจะมีเสียงเด็กเนาะ มาดูแนวโน้มนะคะ ชาวราศีตุล แนวโน้มความรักของคุณ โอ้โห ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะทุกคน ไพ่สิบถ้วย ความสุขเนาะ การพัฒนาความสัมพันธ์ การตกลงปลงใจนะคะ ที่จะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันเนาะ อืม นกมองว่า ความสัมพันธ์นี้กำลังจะชัดเจนนะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณคาดหวัง ถ้าคุณกำลังรอให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันชัดเจนนะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ คนเก่าๆกลับมานะคะ เขาเกิดการคิดการทบทวนแล้วไพ่ใบนี้ในช่วงเวลาที่เขาไปอยู่กับตัวเองนะคะ เขาก็ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะ นกมองว่า เขาต้องกลับมาแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นกันไป แล้วก็ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนน่ะ นกมองว่าเขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะ อืม อะไรที่แบบดูไม่ชัดเจนน่ะ ตอนนี้ค่ะ มันจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ คือไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะชัดเจนในใจเขาแล้วแหละว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเปิดใจให้กับเรามากขึ้นนะคะ อืม คุณจะเห็นความพยายามของเขานะคะ ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ เขาจะมีให้ เอ่อ เขาจะมีเวลาให้กับคุณมากขึ้น เขาจะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ เปิดเผยความรู้สึกมากขึ้น คนที่มีประเด็นกันไปได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ยนะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะ เดวิลนะคะ พลังงานไพ่เดวิลก็พลังงานของคนที่ ยังยึดติดอยู่กับคุณ ยังไม่ไปไหนจากคุณ พลังงานของคนเจ้าชู้มีเสน่ห์ได้นะคะ ไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่นะ The Sun อืม คนที่เขามีตัวเลือกเยอะอะ นกมองว่าเขาจะหยุดนะ เขาจะหยุดตัวเลือกต่างๆของเขา เขาจะยุติ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เจ็ดถ้วยเนี่ย ถ้ามีคนคุยก็คือหยุดอะค่ะ แล้วก็มีคุณแค่คนเดียวนะคะ เหมือนมันมีการเลือกเกิดขึ้นในใจเขาแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นพลังงานที่ เอ่อ เปิดใจคุยกันมากขึ้น แล้วก็มีความ ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีตุลเดี๋ยว ขอดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นยังไงชาวราศีตุลนกขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ สับไพ่สักครู่นะคะ คนโสดชาวราศีตุลความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ต้องทำนะคะทุกคน เพราะว่านกก็ไม่อยากให้คลิปมันล่าช้าจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆบางคนก็รอชมเนาะ คนโสดเป็นยังไง เก้าไม้ เจ็ดถ้วยนะคะ ขึ้นไพ่เดอะฟูล คือนกมองว่าคนโสดอะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองมากๆ แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ให้อิสระกับตัวเอง มีตัวเลือกเยอะนะคะ มีตัวเลือกเยอะ แล้วก็เนี่ยนกมองว่าจะมีคนเข้ามาชอบคุณน่ะนะ ขึ้นไพ่สองถ้วย หกถ้วยนะคะ เป็นรักต่างวัยได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามา เอ่อ เจอกันผ่านการเดินทาง ผ่านการท่องเที่ยวได้นะคะ ตัวของธาตุลมเองคนโสดยังดูมีกำแพงเหมือนกันนะคะ ขึ้นไพ่เก้าไม้เนี่ยนะ คุณ คุณมีเสน่ห์ก็จริง มีคนเข้าหาก็จริง แต่อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับใคร หรือว่ายังระมัดระวังตัวเองมากๆอยู่เช่นกันนะคะ นะ มาดูซิ พลังงานไพ่เก้าถ้วยคือ เออ หกถ้วยคืออะไรนะคะ สองไม้ ห้าดาบ บางคนยังรอคนเก่าอยู่นะคะ เออ บางคนแบบ อืม ยังรอคนเก่าอ่ะนะ มันค้างคาใจหรือเปล่านะคะ คนเก่ามีเกณฑ์กลับมาไหม นกว่ามีนะ มีเกณฑ์กลับมาเคลียร์ใจกัน อืม คนที่ไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วอะ ได้กลับมาเริ่มใหม่จริงๆด้วยนะคะ พลังงานไพ่ของหกถ้วย ความรักความคิดถึงนะคะ นกมองว่าธาตุลมคนเก่าๆจะกลับมาในชีวิตของคุณค่ะ เนาะ อืม ขอดูสามดาบ ใช่จะมีการติดต่อสื่อสารจากคนเก่าคนที่จบกันไปนะคะ อืม นกมองว่าเขากลับมาในช่วงเวลาที่ธาตุลมเองก็อยู่กับตัวเองได้แล้วอะ อืม คุณใช้ชีวิตของคุณได้ดีแล้ว แล้วเขาก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังอยากที่จะติดต่อสื่อสารคุณมา พยายามในความสัมพันธ์นี้จะกลับมาเพื่อที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะ เขาจะแอคชั่นเร็วๆนี้เนาะ อ่า ขอดูในลักษณะของคนใหม่หน่อยนะคะ คนใหม่เป็นยังไงบ้างที่จะเข้ามา คนใหม่ นกมองว่าน่าจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีแฟน มีครอบครัวมาแล้วนะ หรือว่าเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มาก็ได้อะ อืม พลังงานพ่อไม้แม่ไม้ขึ้นมานะคะ คนทางไกล คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษาเนาะ อืม เป็นคนที่ดูชัดเจนเหมือนธาตุลมเลยอะ คือแบบเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ บุคลิกก็คือ เด็ดขาดมากๆนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อืม จะมีคนที่ลักษณะเหมือนคุณนะคะ ตัวตนนะ เข้ามาหาคุณเนาะ เขาก็มีเสน่ห์แล้วก็มีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ นกมองว่าจะมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็เรียนรู้กันนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ อ่ะ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ ผ่านการเดินทางก็ได้เช่นกันเนาะ แต่ดูเหมือน แต่ดูเหมือนตัวของชาวธาตุลมเองอ่ะ คุณยังไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้มากนัก แล้วก็บางท่านบางคนอย่างที่บอกเลยอาจจะรอคนเก่าอยู่นะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานคนโสดนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ มีความสุขในความรักนะ สวัสดีค่ะ